ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ กะสิมาแนะนำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ ต้นโคกกะออมว่าซั่นจ้ะ โคกกะออม บางหม่องเพิ่นก็สิเอิ้นว่า ต้นกระดอม ต้นโพออม ต้นหญ้าแมลงหวี่ ลูกลีบเครือว่าซั่นจ้ะ แต่ละท้องถิ่นก็อาจสิเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ ส่วนลักษณะลำต้นจะเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยจ้ะ จะเป็นเครือเลื้อยไปตามพื้นดินแล้วก็เลื้อยขึ้นตามกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหน่วยของมันจ้ะ แล้วต้นโคกกะออมนี่ล่ะจ้ะ ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร ซ่อยรักษาโรคได้ดีคือกันจ้ะ ทั้งต้นของโคกกะออมเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นราก ต้น ผล ใบ ดอกเนาะจ้ะ จะมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร หมอสมัยก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นจะดึงเอาทั้งต้นของโคกกะออมนี่ล่ะจ้ะ เอาทั้งต้นเลย ลาวออกมาทั้งต้นนี่ล่ะจ้ะ เอามาต้มใส่น้ำ ดื่มกินตลอดทั้งมื้อเนาะจ้ะ จะซ่อยขับพิษออกจากร่างกาย เป็นยาลดความดันเลือดได้จ้ะ ต้มกินต่างน้ำก็ได้จ้ะ สำหรับสรรพคุณของต้นโคกกะออมเนาะจ้ะ แล้วรสชาติของน้ำต้มก็จะมีรสชาติขมแล้วก็ออกเผ็ดจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าเป็นยาเย็นเด้จ้ะพี่น้อง แล้วถ้าต้นสดเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ไปพอกฝี ก็สิซ่อยรักษาฝีหนองได้คือกันจ้ะ หรือว่าบางคนจะเอาไปรักษากลากเกลื้อนก็ได้จ้ะ เอาต้นสดเนาะจ้ะ ตำผสมเกลือจักหน่อย ตำให้ละเอียดเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนจ้ะ ก็ซ่อยรักษาได้คือกัน แล้วสรรพคุณทางยาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นโคกกะออมยังเป็นสมุนไพรซ่อยแก้อาการข้ออักเสบได้คือกันจ้ะ วิธีการรักษาก็คือ ให้เอาต้นโคกกะออมเนาะจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งเนาะจ้ะ ตากจนแห้งสนิทเลย แล้วก็เอามาบดเป็นผง แล้วก็เอาผงยาที่ได้นี่ล่ะจ้ะ เอามาผสมกับเหล้าขาวจักหน่อย พอมันเป็นน้ำ แล้วก็เอาไปทาบริเวณข้อที่มันปวดที่มันอักเสบนะจ้ะ มันก็ซ่อยบรรเทาอาการปวด แก้อาการอักเสบได้จ้ะ อันนี้ก็คือวิธีการนำไปรักษาเนาะจ้ะ ส่วนหน่วยหรือว่าผลของต้นโคกกะออมเนาะจ้ะ ก็สิมีลักษณะเป็นรูปหัวใจสามเหลี่ยมจ้ะ ที่เฮาเห็นอยู่นี่มันก็สิเป็นเบาๆพองๆเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างในก็สิมีเม็ดอยู่สามเม็ดจ้ะ เม็ดจะมีรสชาติขมคือกันจ้ะ แต่ว่าสรรพคุณของเม็ดมันก็ซ่อยรักษาอาการเป็นไข้ได้ดีคือกันเด้จ้ะ หน่วยของโคกกะออมก็สิเบาเนาะจ้ะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือกันกับโคมไฟนี่ล่ะจ้ะ นี่ก็คือสรรพคุณทางยาของต้นโคกกะออมเนาะจ้ะ แต่ถ้าเป็นดอกเนาะจ้ะ ดอกโคกกะออมก็สิมีรสชาติขมจักหน่อยคือกันจ้ะ จะมีสรรพคุณเป็นยาซ่อยขับประจำเดือนในสตรีจ้ะ และถ้าเป็นรากสด รากสดนี่เอามาคั้นน้ำ จะเป็นยาหยอดตา รักษาต้อในตา แก้อาการเจ็บตาจ้ะ ส่วนยอดอ่อนเนาะจ้ะ ยอดอ่อนจะเอามากินเป็นผักสดก็ได้จ้ะ ก็จะมีรสชาติขมหน่อยๆ ก็สิคล้ายๆ กันกับผักไส่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ จะมีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ได้จ้ะ อันนี้ก็คือสรรพคุณของยอดอ่อนเนาะจ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นโคกกะออมเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่จ้ะ สรรพคุณทางยาดีอีหลีเนาะจ้ะ ถ้าถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮอยไทยอีสานแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ